วันนี้ข้าวปุ้นจะมาพูดถึงเรื่องทำไม การทำคอนเทนต์จึงสำคัญมากกว่าตามหาผู้ติดตามนะคะ เพราะว่าถ้าคอนเทนต์ของเราดีมีคุณภาพนะคะ ผู้ติดตามก็จะมาเองนั่นแหละค่ะ ดังนั้นการที่เราออกมาทำคลิปออกมาโพสต์สิ่งที่ให้ประโยชน์แก่ผู้คนให้ความบันเทิง ให้แนวคิดให้ข้อคิดเหล่านี้นะคะ จะทำให้คนเนี่ย อยากติดตามเราไปเอง ถ้าคลิปของเราหรือโพสต์ของเราไปถูกจริตกับเขานั่นเองหรือเขาชอบนั่นแหละค่ะ ถ้าเขาชอบแล้ว เขาก็อยากจะติดตาม เหมือนกันถ้าเราชอบคลิปนี้เราก็อยากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์และกดติดตามถูกไหมคะ ดังนั้นการที่เราทำคลิปแต่ละคลิปต้องคิดแล้วว่าให้อะไรกับผู้คนนะคะ อย่างเช่นบางคลิปให้ความสนุกสนานเฮฮาให้ประโยชน์ ให้ความรู้ และก็ให้แนวความคิดนะคะ แล้วคอนเทนต์ ตันทำยังไง คอนเทนต์ไม่มีวันตันถ้าเรา รู้จักดูของเพื่อนแล้วก็ adapt และเกิดความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆปุ๊บ รีบจดนะคะ รีบจดเลคเชอร์ไว้ก่อนเลยนะคะ จดเป็นหัวข้อเล็กๆไว้นะคะ และหลังจากนั้นเราค่อยมาทำก็ได้ แต่เราต้องจำคอนเซปต์ได้ว่าคลิปนี้เราอยากสื่อถึงอะไร คลิปนี้เราอยากจะให้ไปในทิศทางแบบไหน แล้ว เอ ไอ เนี่ยเขาเน้นย้ำเลยนะคะ เขาบอกว่า เอ่อ เขาชอบความสร้างสรรค์ความอะไรแปลกใหม่ที่ไม่เหมือนใคร เออ วันนี้เราต้องคิดแล้วว่าทำยังไงช่องของเราเนี่ยถึงจะแตกต่าง และมีคนชอบ วันนี้เราออกมาพูดถึงเรื่องการทำคอนเทนต์ให้ดี เมื่อคอนเทนต์ดีมีคุณภาพ เราก็จะอยู่ยาวนั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ การที่เราศึกษาหาความรู้ใหม่ๆแล้วนำมาบอกต่อนะคะ และความรู้นั้นเป็นประโยชน์กับผู้คน นั่นหมายความว่าเราก็นำสิ่งดีๆมาแบ่งปันมาแชร์กับเพื่อนๆนั่นเองนะคะ หลายคนนะคะ ท้อถอดใจคิดคอนเทนต์ไม่ออกไม่รู้จะโพสต์อะไร และบางคน <laughs> ทำไมมันถึงมีและบางคนโพสต์วันละสี่สิบโพสต์ได้ ทำให้ยอดการเข้าถึงดี เขาบอกว่าบางคนว่าโพสต์เยอะอาจจะติดสแปมถูกไหม แต่คนเหล่านั้นเขายังโพสต์ได้ อันนี้ต้องสังเกตช่องของตัวเองด้วย ว่าช่องของตัวเองโดนจำกัดอะไรมาบ้างนะคะ ถ้าเราโดนจำกัดแล้วเราก็ต้องหลีกเลี่ยงนะคะ เด็กมาแล้วค่ะ เด็กมาแล้ว ดังนั้นนะคะ คราวนี้นะคะ คือเราจะต้อง ศึกษาหาความรู้นะคะนำสิ่งต่างๆมาเป็นคอนเทนต์ คอนเทนต์อยู่รอบตัวนะคะ เราไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เราแค่ขยันลงมือทำ เดี๋ยวบางคนบอกไม่กล้าออกหน้ากล้อง ไม่กล้าพูด ไม่กล้าทำ การเป็นครีเอเตอร์มืออาชีพคุณต้องกล้าพูด กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก และ ลองดูว่าช่องของเราปังในทิศทางไหน ถ้าปังในทิศทางที่ ปังในทิศทางที่ ถ้าปังในทิศทางที่ เอ่อ ลงรูปภาพปังก็เพิ่มรูปภาพเข้าไป ลงข้อความปังก็เพิ่มข้อความเข้าไป ลงคลิปรีวปังก็เพิ่มคลิปรีวเข้าไป <laughs> แล้วถ้าใครคลิปยาวปัง ก็เพิ่มคลิปยาวเข้าไป ทำงานส่งตามที่ระบบเขาแจ้งเตือนมาไว้นะคะ มันจะนำความปังให้เราแน่นอนนะคะทุกคน ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และอย่าลืมกดติดตาม บ๊ายบายค่ะ